มาดูคุมาสุเดินกลับครับ ถึงเวลาเลิกงาน ย่างยกแขนเรียงรายกันกลับบ้านครับผม ย่างยกแขนเรียงรายกลับบ้าน ได้เวลากลับแล้ว คิดฮอดสมัยปี 53 โอ้ 63 ครับ สมัยปี 63 จั่งซี้แหละครับ ไปขุดรายวัน เข้างานเป๊ะ ต้องเลทให้เขาเล็กน้อยเด้ เลิกงานครับ โอ้ คิดฮอดครับ คิดฮอดแต่ก่อน เขาแมคโครแต่ก่อนม่วนกว่าเดี๋ยวนี้ครับผม อีหลีเด้ผมเว้านี่ เบิ่งครับ น้ำกะท่วม ทางพุ้นก็เบิ่งน้ำครับพุ้น น้ำท่วมครับ สูงเด้ครับนี่ สูงแฮงพร้อม ทางพี้มันเข้ามายังบ่ได้ครับ เบิ่งทางพี้ ที่จริงหม่องนี้ท่วมแล้วนะครับ แต่ว่า เรียบร้อยครับ มันสูงครับ ถมขึ้น เพราะว่าถมขึ้นมันก็สูงขึ้นเนาะ มันก็เลยข้ามมาบ่ได้บัดนี้ แต่ก็หม่องนี้เป็นเหวครับ หม่องนี้เป็นเหวเลย เฮ็ดหยังบ่ได้ นี่ครับ ท่วมกกไม้ เบิ่ง เลิกครับผม เลิกแฮงพร้อมนี่ เบิ่งกกไม้สูงๆ ท่วมเบิดครับ บ่ยัง โอ้ ขอบคุณครับ